เป็นคู่รักที่โดนกระแสสังคมโจมตีมาโดยตลอดสำหรับครูไพบูลย์แสงเดือนและนักร้องสาวกระต่าย พรรณนิภารวมไปถึงประเด็นบูลลี่สารพัดแต่ล่าสุดโซเชียลแทบแตกเมื่อได้เห็นภาพลักษณ์ใหม่ของครูไพบูลย์กับใบหน้าที่ดูเปลี่ยนไปจนหลายคนจับโป๊ะว่า ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กสั้นๆว่าคนคือสาคักแท้ว่าหน้าข่อยเปลี่ยนไปได้ไปหลอยศัลยกรรมมาตยามใดอีกกกทั้งนี้ครูไพบูลย์ได้เปิดใจกับสื่ออีจันว่าคำที่คนเข้ามาด่ามากๆและเจ็บที่สุดคือการเอ่ยถึงบุพการีส่วนคนที่เรียกเราว่าลูกชิ้นมีหูผมมองว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขา เขาสามารถบูลลี่เราได้โดยเฉพาะสังคมออนไลน์เขาบูลลี่เราเพราะว่าเขามองเขาเชื่อเขาทำตามแล้วเขาก็สนุกบางคนทำเพราะสนุกบางคนทำเพราะสะใจบางคนทำเพราะไม่ชอบมันไม่สามารถบังคับเขาได้ผมจะเกิดมาหน้าตาอย่างนี้มันเลือกเกิดไม่ได้คนจะบูลลี่ว่าเป็นอะไรนั้นก็แล้วแต่เขาถามว่าตอนแรกโกรธไหมก็ตกใจส่วนเรื่องที่คนสงสัยว่าไปทำจมูกมาหรือเปล่ายอมรับว่าทำจริงเพิ่งทำได้14วันเอง คนถามว่าทำไมต้องทำจริงๆแล้วผมไม่ได้อยากทำเพราะว่าผมเป็นคนกลัวเข็มมาก กลัวการฉีดยากลัวการผ่าตัดทุกอย่างแต่เนื่องด้วยของโง่เฮงความเชื่อเราอยากเปลี่ยนแปลง มีครูบาอาจารย์หลายท่านก็บอกว่าน่าจะทำ และเสริมดวงเสริมโง่เฮงและที่สำคัญก็เพิ่มความมั่นใจ ตอนนี้ทำแค่จมูกอย่างอื่นเหมือนเดิม ที่ตอนแรกยังไม่บอกว่าทำมาเพราะว่ายังไม่กล้าบอก เพราะจมูกยังไม่เข้ารูปยังไม่ยุบบวม รอให้เข้าที่ก่อนถึงจะบอกหลักๆก็เสริมโง่เฮงเพิ่มความมั่นใจถามว่ามันมั่นใจขึ้นไหมก็มั่นใจขึ้น